สวัสดีเช้าที่สดใส อากาศ โอ้ย สุดแสนสิสดชื่นค่ะพี่น้อง เสียงน้ำ เพราะว่าเมื่อคืนนี่ฝนริน เปิดระบบน้ำตามปกติแล้วนะคะ เปิดระบบน้ำตามปกติแล้ว ว่าคิดว่าปลูกไผ่อันนี้มันไกลทางโพดบ่วะ นี่ย้ายไปปลูกใหม่ ต่อล่าสุดเมื่อวานนี่ หญ้าในร่องมันคือจั่งแฮงแท้ นี่แม่นบ่น้อ จ้างคน ไผ่ที่ปลูกไว้ ถ้าน้องอ่อนน้องก็จะติดเลย ต้นพะยูงก็งาม งามเอา งามเอา หญ้านะคะ ใส่สารเคมีซอยคือว่าล่ะ ซั่นก็สิบ่รอด บ่รอดเลย เพราะว่ามันหลาย โอ้ย ต้องซื้อหัวอาหารให้กบน้อยตัวนี้ ถืกน้ำ สิตายบ่ หญ้าหลายเกินไป มันบ่ถากลงให้เลย แสดงว่าทางนี้บ่ได้ฉีดยา แทบสิบ่ได้ถากเด้บางอัน จกมาสับหญ้ากอใหญ่ๆ ก่อนนะ น้ำก็คงสิรอให้แห้งก่อน ปล่อยน้ำใสลง เดี๋ยวจั่งค่อยสิเอาน้องปลามาปล่อย โอ้ น้ำขุ่นซะเหลือเกิน อุปกรณ์มันสิฉีดเอง จัดการเอง ยาฆ่าหญ้าซะบ่ เว้ย นี่ หมู่บ้านพากันมานั่งกินลาบปลาค่ะพี่น้อง ตัดอันไผ่ลงได้สอง ได้จัก ได้สี่ ได้สี่ง่า สิเป็นตาได้คลิปบ่ ทั้งอยากเฮ็ดเวียก ถ้ามาเห็นแล้วก็เป็นจั่งซี้ล่ะ ทีแรกว่าสิเฮ็ดกับข้าว ซื้อปลาดุกมาไว้ถ้าอ่อมแล้วนะ บาด ออกมาสวนเราก็จะได้เฮ็ดเวียกเด้อบาดนี้ เสียงน้ำไหลโจกโจก ไปเลาะเบิ่งหญ้าจักหน่อยกันค่ะพี่น้อง เอาคลิปนี้ลำลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ไปแล้วค่ะ หาเฮ็ดเวียกก่อน